ว่า กุ๊ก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 
พอมาแล้วมันสิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวดาหวันพงษ์สนันนะคะ ดิฉันชื่อเล่นชื่อไก่ค่ะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูเรื่องของไก่ไก่นะคะ ไก่พื้นเมืองของอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิของเราค่ะ เขาชื่อว่าโรงเรียนการสอนการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองนะคะ ที่ บ้านใหม่นาดีโมเดลค่ะนะคะ เขาเลี้ยงกันยังไง ไก่ทิ้งเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำออกสู่ตลาด ประเภทเพื่อนบ้านใกล้เคียงได้ แล้วก็รวมถึงการนำออกสู่ตลาดทั้งทั่วประเทศได้ด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ท่านลองติดตามดูนะคะ ว่าจะเป็นไงกันบ้างค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ที่ว่าเนี่ยไก่พื้นเมืองที่แข็งแรงแล้วก็เนื้ออร่อยเยี่ยมที่สุดเนี่ยเป็นยังไงตามเราไปดูกันเลยค่ะ กุ๊ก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 
พอมาแล้วมันสิอิ่มแล้วเด้
กุ๊ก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 แรกเริ่มเดิมทีเลยทีเดียวนะคะทำไมถึงมีการมีโรงเรียนเลี้ยงพันธุ์ไก่พื้นเมืองคะมาจากเริ่มต้นมาจากที่ไหนคะเนี่ย
เข้าใจกันในบ้านทางพุ่น ไปทางพุ่น
ครับคือคือเริ่มแรกเลยนะครับ
ค่ะ
ความตั้งใจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิอยากยกระดับอาชีพให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยให้ทำอาชีพด้านการเกษตรเป็นหลักซึ่งหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ด้านทำการเกษตรอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ผมในนามของทางปศุสัตว์อำเภอก็เข้ามาร่วมก็มองเห็นว่าพี่น้องเราเลี้ยงไก่อยู่แล้วครับพอเลี้ยงไก่เยอะๆเนี่ยแต่ว่ามันมันขาดการดูแลให้เป็นระบบ
ค่ะ อืม
คือไม่มีการป้องกันโรคไม่มีเพิ่มปริมาณการผลิตคือพูดง่ายๆคือไม่พัฒนาให้เกิดการตลาดที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาก็เลยมารวมกลุ่มของของบ้านใหม่นาดีเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
รวมเป็นกลุ่มสมาชิกทั้งหมดนะครับสามสิบกว่ารายเนี่ยมามาพูดคุยกันจะลองรวมกลุ่มเพื่อทำตลาดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เรารวมกลุ่มกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูว่าสถานที่ตรงไหนเหมาะสำหรับเป็นเป็นเป็นแกนกลางของกลุ่มนะครับเป็นที่รวมกลุ่มก็ได้สถานที่ตรงนี้ซึ่งเป็นสถานที่เหมาะสำหรับการเลี้ยงไก่ก็เลยตั้งเป็นโรงเรียนไก่พื้นเมืองขึ้นมา
ค่ะ อืม
ถ้ามาตรงนี้เนี่ยมันจะได้หลายอย่าง ได้แนวทางวิธีการเทคนิคต่างๆ
อืม
ผมอยากเรียนทุกท่านเลยนะครับว่าเราไม่ต้องไปทดลองเองนะครับ การมาโรงเรียนตรงนี้เนี่ยจะได้ข้อมูลทุกอย่าง อย่างเช่นไก่ออกมาช่วงเดือนแรกเนี่ยจะใช้อาหารอะไรยังไง
ค่ะ
เพื่อปรับโครงสร้างให้โตขึ้นนะครับการทำวัคซีนเทคนิคการต่างๆ
อืม
การเพาะทำยังไงถึงจะได้ลูกเยอะอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
ตรงนี้เขามีข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ทำประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านมาเรียนรู้ตรงนี้ ก็จะเกิดประโยชน์สำหรับท่าน ท่านไม่ต้องไปเรียนรู้ใหม่ เพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจจริงก็มาเรียนรู้ตรงนี้ได้
ค่ะ เอ๊ะ เห็นไก่เยอะแยะอย่างงี้ ได้สายพันธุ์มาจากไหนคะ?
ครับ ก็ขอขอเรียนเลยว่าไก่ทั้งหมดนี้เป็นไก่พื้นเมืองแท้ๆ ไก่พื้นเมืองคำว่าไก่พื้นเมืองของเราเนี่ย
อ๋อ
เช่น อย่างที่เรารู้ก็คือไก่เหลืองหางขาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าไก่ที่ถือว่าเป็นไก่สวยที่สุดก็คือไก่เหลืองหางขาว ประดู่หางดำ
ค่ะ
ไก่ชี ไก่นกกด ไก่อะไรต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นไก่พื้นเมืองทั้งหมด
อ๋อพื้นเมืองของเรา
แต่ไม่ใช่พวกไก่สามสายเลือดนะครับ
ค่ะอืม
อ่าถ้าพวกไก่สายสายเลือดนี่ก็คือเป็นการผสมพันธุ์หลายๆพันธุ์เข้ามา
อื
แต่ไก่พื้นเมืองคือเป็นไก่พื้นเมืองของเราแท้ๆแต่มันจะมีหลากหลายที่เราชื่อเราเรียก
ม อันนี้เป็นพื้นเมืองแท้ๆ ค่ะ อ๋อค่ะๆ
นะครับ อย่างที่ผมนำเรียนพวกนั้นก็คือไก่เป็นไก่พื้นเมืองทั้งหมด อ่าข้อดีของไก่พื้นเมืองนะครับ คือหนึ่งคือเนื้อเขาเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะนะครับอ่าอาจจะมีความเหนียวมากกว่าไก่เนื้อทั่วไปไก่เนื้อที่ขายตามตลาดนะครับแต่ว่ามันก็ความเหนียวความนุ่มของเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามาทำอาหารแล้วก็ทำให้ให้มันนุ่มให้มันอะไรขึ้นนะครับ อย่างมาต้มต้มก็ให้มันพอดีอะไรเงี้ยรสชาติมันจะเยี่ยมมากนะครับ
ค่ะ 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 อา
ที่สำคัญที่สุดมันไม่ค่อยมีไขมันครับพี่ไก่
อ๋อที่สำคัญนี่สาว
อ๋อไม่ค่อยมีไขมัน
ๆ กินได้สบายเลยค่ะ
ได้สบายเลยครับ คือไม่มีไขมันครับ พวกคุณค่าทางอาหารก็สูงนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญไก่พวกนี้เราไม่ได้ใช้อาหารที่ที่นั่นเลยนะครับ ไม่ใช่อาหารที่ผลิตอะไรมาส่วนมากก็เป็นอาหารในพื้นที่ทั้งหมดนะครับเป็นเศษอาหารเป็นปลายข้าวเป็นลำอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วอืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ใช้พวกหญ้านะครับ เพิ่มเติมอย่างท่านจะเห็นนะหญ้าพวกนี้คือเป็นเศษหญ้าเนเปียปากช่องนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เอามาเพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้เนื้อเนี่ยอ่ามันมันมันนุ่มน่าทานมากขึ้นนะครับ
อืมเหมือนกับว่า เหมือนคนกินผัก ก็ไก่กินผักเหมือนกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับครับ
ก็เลย
แล้วก็กรมปศุสัตว์เราก็สนับสนุนในการปลูกหญ้าเนเปียปากช่องด้วย
อา
ไม่ใช่ให้แต่วัวกินนะครับเอาไก่กินได้นะครับ
อ๋อ อ้าวดิฉันนึกว่าแต่งัวกินอย่างเดียวนี่
<chuckles>
ไก่กินได้ด้วยนะคะเนี่ยอ๋อ
อ๋อได้ครับอ่าครับแล้วก็ทำให้เป็นระบบมากขึ้นหลังจากได้สายพันธุ์มาแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็รู้ว่าข้อมูลข้อดีข้อเสียของไก่พื้นเมืองนี่คืออะไร
อา
อ่าแล้วก็เอามาปรับตรงไหนที่เป็นข้อเสียนะครับ เป็นข้อเสียแล้วก็มาปรับปรุงให้ดีขึ้น
ค่ะ อืม
อย่างเช่นไก่เนี่ยเวลาเขาเขาเลี้ยงลูกเนี่ยครับบางตัวก็เลี้ยงลูกไม่ดีแล้วก็มาพัฒนาก็ไม่ให้เขาเลี้ยงลูกนะครับอ่าเราให้เขาแค่ฟักออกมาเป็นตัวพอฟักเป็นตัวเสร็จแล้วก็มีการบริหารจัดการมีการอนุบาลของเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
พออนุบาลเสร็จเรียบร้อยนะครับก็แม่เขาก็เราเอามาทำสาวเอาไก่ไก่มาทำสาวคือเอามาล้างอาบน้ำเอาแชมพูทาหน่อยนะครับแล้วก็ปล่อยประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะอ๋อ <chuckles> อ๋อ
อ่าก็จะไปติดตัวผู้อีก
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ลดระยะเวลาในการเลี้ยงก็เอาไก่มาทำสาวเพราะฉะนั้นเราก็พัฒนาตรงนี้ก็จะได้ปีละหกรุ่นนะครับ
แหมทำเหมือนสาว ๆเลย ค่ะ อ๋อไก่ทำสาว โอ้
อ่าอย่างปีละหกรุ่นหกรุ่นก็คือ
ค่ะอืมพูดง่าย ๆว่าไก่สวยเป็นที่ต้องตาต้องใจของไก่ตัวผู้ว่างั้นเถอะ <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็ทำให้ไก่เป็นสาวขึ้นครับ
เออไก่เป็นสาวขึ้นค่ะ
ครับผมครับ
แล้วแต่ทีนี้โรคล่ะคะ โรคมีไหม มีโรคติดต่อมีอะไรคะ?
นี่แหละครับสำคัญครับคือสาเหตุหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราเราไม่ค่อยมีการป้องกันโรคเท่าที่ควรนะครับทีนี้ทางกลุ่มเราจะมีการหยอดวัคซีนครับ
ค่ะ อ๋อ
อย่างปัจจุบันโรคที่สำคัญของไก่นะครับโรคของไก่นั่นก็คือโรคนิวคาสเซิลกับโรคหลอดลมอักเสบ
อืม
ตอนนี้ทางกลุ่มนะครับจะมีวัคซีนทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสำนักงานปศุสัตว์อำเภอจตุรัสเนี่ยจะนำวัคซีนมาให้ที่กลุ่มเลยเอามาไว้ที่กลุ่มเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะมีการอบรมนะครับทุกคนต้องหยอดวัคซีนเป็นผมก็จะแจกอุปกรณ์ทั้งเข็มหยอดนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะก็จะแจกเขาพอแจกเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะนัดหมายกันทำวัคซีน
อืม ค่ะ ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นวัคซีนชนิดหนึ่งทั้งหยอดเนี่ยมันจะกันได้สามเดือน
โอ
เพราะฉะนั้นออกมาปุ๊บคือวัคซีนนี้หยอดตั้งแต่แรกเกิดได้เลยนะครับเกิดมาได้สามวันนี้เราก็หยอดนะครับ
้ ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็หยอดอีกทีคือสามเดือน ความตั้งใจของเราเนี่ยคืออยากสร้างอาอาชีพด้านปศุสัตว์เนี่ย
ค่ะ
ให้เป็นอาชีพที่ที่คนรู้จักนะครับตลาดถ้าคนรู้จักเยอะเนี่ยการตลาดก็จะตามมา
ค่ะ
ก็เลยมีตั้งเป้าหมายวิสัยทัศน์ของจตุรัสเราคือจะสร้างให้จตุรัสเป็นเมืองแห่งไก่พื้นเมืองคุณภาพเพื่อการบริโภคและส่งออกนะครับ
โอ้ ค่ะ อืม
คุณภาพคือเราก็จับ ไก่ทั้งหมดเข้ามาพัฒนาเข้าสู่ระบบการป้องกันโรคที่ดีมีการเลี้ยงที่เหมาะสมอะไรพวกนี้
ค่ะ
ให้ผ่านระบบตามมาตรฐานของกรมปศุสัตว์คือระบบมาตรฐาน จี เอฟ เอ็ม นะครับ
อืม
เพราะผ่านมาตรฐานพวกนี้มันก็จะมีคุณภาพใช่ไหมครับคนก็จะเชื่อถือ
ค่ะ
ทีนี้เพื่อการบริโภคอย่างที่นำเรียนนะครับเราก็จะเอาไปแปรรูปเพื่อขายเป็นผลิตภัณฑ์นะครับใครอยากต้องการไก่พื้นเมืองอยากทานอยู่จุดไหนต่อไปเราพัฒนาให้สินค้าเหล่านี้ไปขายอยู่ทุกอำเภอของจังหวัดชัยภูมิ้
โอ ค่ะค่ะ
นะครับก็จะมีเครือข่ายตอนนี้ขอนำเรียนว่ามีเครือข่ายจากหลายๆอำเภอเนี่ยเข้ามาหาเรา
ค่ะ
เข้ามาปุ๊บเข้ามาก็มาเรียนรู้จากโรงเรียนนะครับนำไก่ไปขยายพันธุ์ทีนี้ทุกกลุ่มของทุกอำเภอเนี่ยก็จะเป็นตลาดให้ร่วมกันด้วย
ค่ะ
เราจะทำแบรนด์เดียวกันลักษณะเป็นไก่คุณภาพเหมือนกันแล้วก็แบรนด์เดียวกันแล้วก็วางจุดจำหน่ายทุกอำเภอเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยากทานไก่ที่มีคุณภาพโดยเฉพาะไก่พื้นเมืองของเราเนี่ยก็จะหาซื้อได้ทุกอำเภออันนั้นคือแผนการตลาดของพวกเราครับ
อ๋อ อาค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วรายได้ล่ะคะ รายได้ต่อกลุ่มนี่ได้เยอะไหมคะ?
คือคือรายได้อย่างนี้นะครับขอนำเรียนว่าไก่พื้นเมืองตัวหนึ่งเนี่ยจะให้ลูกประมาณสี่สิบตัวต่อต่อปีครับตัวหนึ่งนะครับจะให้ประมาณสี่สิบตัวต่อปีทีนี้ถ้าเรามาจำหน่ายที่กิโลครึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นไก่แม่หนึ่งเนี่ยจะจะขายลูกไก่ได้ประมาณตัวละหกพัน
อืม ค่ะ โอ้ โอ้
ตัวละหกพันนะครับตัวแม่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ แม่หนึ่งค่ะ
แม่หนึ่งทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงสักสิบแม่ปีหนึ่งเราก็จะได้ประมาณหกหมื่น
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาขายให้แก่กลุ่มนะครับมันก็จะได้คือหักค่าใช้จ่ายแล้วก็คืออย่างน้อยนะครับเดือนละสี่พันห้าพันบาทนี้ได้ครับพี่ไก่ถ้าเลี้ยงสักสิบแม่นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มีโครงการว่าโอเคถ้ากลุ่มไหนที่อยากเลี้ยงส่งเราก็จะมีกลุ่มที่จะแปรรูป
ค่ะ
กลุ่มที่จะไปจำหน่ายตอนนี้กำลังพัฒนาไปสู่จุดนั้นครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านที่สนใจนะครับเลี้ยงแค่สิบแม่อย่างน้อยๆก็มีรายได้ครับสามพันสี่พันบาทนะครับเข้าครอบครัวอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็มันจะมีไก่อยู่ในบ้านเราเราจะทำอาหารทานเมื่อไรก็ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะอืมค่ะ
ครับครับ ตรงนี้เยอะครับ
ที่ที่สนใจนี่เขาเข้ามาดูงานได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาดูงานได้เลยครับผม
แล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้พอเราเลี้ยงได้มามากมายขนาดนี้แล้วเราเอาไปทำอะไรได้บ้างคะเนี่ย
อ๋อครับ ครับ ก็หลังจากเลี้ยงนะครับ ก็เอ่อตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นไก่น้ำหนักที่ประมาณกิโลสองขีดขึ้นไปไม่เกินสองกิโลเนี่ยเราก็จะส่งขายที่ตลาดเพื่อนบ้านเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะที่ตลาดช่องจอมที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับต้องการวันหนึ่งหลายตันจากเราอะนะครับ
อืมค่ะ โอ้ค่ะ
ครับ แล้วก็มีเอ่อสปกสปปลาว
ค่ะ
นี่ก็อยากมาซื้อของเราอยากให้เราหาให้ส่งให้คืออาทิตย์ละหนึ่งตันครับ
อาทิตย์ละหนึ่งตันค่ะ
ครับการการนี้คือคือตลาดที่สำคัญที่ของกลุ่มที่ที่จำหน่ายอะครับผม
ค่ะแล้วแล้วทำทันไหมคะเนี่ยขนาดนี้เขาเขาเอาไปเป็นตัวเป็นๆหรือว่าหรือว่าเราทำชำแหละแล้ว
เอาตัวเป็นๆเลยครับคือพอเขานัดวันเรามาสมมติว่าเขาจะมาสมมติว่าพรุ่งนี้นะครับเราก็เตรียมไก่เราไว้เรามีใส่กล่องใส่อะไรครับชั่งน้ำหนักไว้ให้เขาเลยเขาเชื่อใจเราครับเขาไม่ได้มามาชั่งใหม่เลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ <chuckles>
เราบอกว่าร้อยกิโลเขาก็ว่าร้อยกิโล
ร้อยกิโลเลยค่ะ
แต่คือที่พ่อเขาเชื่อใจเราอะครับทีนี้เขาก็เอาไปส่งที่ที่ประดาเพื่อนบ้านนะครับผม
อืมค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ไม่ไม่ขายให้เฉพาะเพื่อนบ้านนี่ของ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 คนในชัยภูมิแล้วคนต่างถิ่นจะได้กินบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย <chuckles>
อ๋อได้กินครับแต่ก็ขอขอขอเรียนว่าช่วงนี้นะครับด้วยด้วยภาวะเอ่อเอ่อโรคโควิดนะครับ
ค่ะ
เพราะโรคโควิดนี้ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะส่งไก่ไปขายตลาดเพื่อนบ้านได้เนื่องว่าเขาห้ามคนเข้าออกประเทศเขา
อา ค่ะ
ทีนี้ไก่ก็เลยไปไม่ได้
มาดูวิธีการเลี้ยงไก่แล้วเดี๋ยวดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปดูการแปรรูปไก่นะคะว่าเราจะนำออกสู่ท้องตลาดการแปรรูปจะมีหน้าตาเป็นยังไงลักษณะอย่างไรแล้วขายอย่างไรกันค่ะโอเคอ่ะพูดค่ะทีนี้
อ่าทีนี้จะมาดูเครื่องปรุงนะคะ
เอ่อ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะเครื่องปรุง
อ่า จะมี กระเทียมค่ะ
กระเทียมแกะกลีบแล้ว
กระเทียมเราแกะกลีบ
ค่ะ
แล้วก็ต้องหั่นนะคะ
ต้องหั่นค่ะ
แล้วก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้ด้วย
มีตะไคร้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูดก็มีด้วยค่ะ
อันนี้ต้องหั่นนะคะ หั่น
หั่น
ซอยๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีรากผักชีค่ะ
อ๋ออันนี้จะมีรากผักชีเป็นผักชีนะคะค่ะส่วนผสมของมันแล้วนี่อะไรคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นพริกไทยค่ะ
พริกไทยกับ
พริกไทย
กับเอ่อผักชี
อ่าเม็ดผักชีค่ะ
เม็ดผักชีนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วทางนี้ก็จะเป็นขมิ้นค่ะ
ขมิ้นขมิ้นเหลืองค่ะ
ใช่ค่ะ ขมิ้นเหลืองค่ะ
อืม
ทำให้ไก่หมักแล้วมันหอมค่ะ
ค่ะ
มีสีสันด้วยค่ะแล้วก็เป็นหัวข่าค่ะอันนี้จะเป็นหัวข่าค่ะ
ค่ะ หัวข่าอ๋อหัวข่าค่ะ
แล้วก็กระชายไอ้
ขิง
ขิงค่ะแล้ว
อ๋อมีขิงด้วยค่ะ
มีขิงด้วยค่ะ แล้วนี่ก็กระชายด้วยค่ะ
โอ้โฮเครื่องเทศครบเลยค่ะท่านผู้ชมคะเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วก็ มีงาค่ะ
มีงาขาวด้วยอืม
ใช่ค่ะ แล้วนี่ก็เกลือค่ะ
มีเกลือด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นส่วนแล้วที่เหลือก็จะเป็นเครื่องปรุงปรุงรสอะค่ะ
ค่ะเครื่องปรุงรสที่เราจะต้องผสมลงไปนะคะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นน้ำน้ำน้ำหมักนะคะที่ที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะในน้ำหมักนี่มีอะไรบ้างคะ
น้ำหมักก็จะประกอบด้วยนะคะ ก็จะเป็นพวกกระเทียมใบมะกรูด
กระเทียมใบมะกรูด
ขมิ้นค่ะ
ขมิ้น
อ่า แล้วก็มีกระชาย มีขิง
กระชายด้วย
มีข่าค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็จะเป็น จะใช้ อ่า ขมิ้นผงผสมเข้าไปด้วยอะค่ะ
ค่ะโอ้เห็นนี่เลยขาวๆนี่เป็นงาใช่ไหมคะเอาเป็นงาขาวนะคะโอ้สมุนไพรเพียบเลยนะคะอย่างนี้ของ
ใช่ค่ะงา ใช่ค่ะ
ดีมากเลยค่ะแล้วเรา
ค่ะแล้วก็มาหมักนะคะ
หมักค่ะ
การหมักนะคะ เราก็ อ่า วิธีเตรียมไก่นะคะ เราก็จะกรีดตามเนื้อตัวไก่เพื่อให้เข้าถึงน้ำหมักนะคะ
อ๋อเรายกให้ดูนิดนึงค่ะกรีดยังไงคะ
นี่ค่ะ มันจะกรีดตามแบบนี้
อ๋อกรีดกรีดอย่างนี้ค่ะค่ะ
แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เวลาที่เราผสมน้ำหมักไป น้ำหมักจะได้เข้ากับถึงเนื้อไก่ จะทำให้เนื้อไก่
อืม
มีรสชาติอร่อยค่ะ
ค่ะใช้เยอะไหมคะเนี่ย
อ่า เราก็ดูนะคะว่าความเหมาะสม ดูที่ว่า
ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่
เข้า ใช่ค่ะมีตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ
ค่ะอืม ค่ะหมักแบบนี้ราดน้ำแบบนี้น้ำหมักแบบนี้นี่ใช้เวลาหมัก
อ่าปกปกติที่เราจะทำก็คือข้ามคืน
นานไหมคะ
หมักข้ามคืน
อ๋อทิ้งไว้ข้ามคืนเลยถึง
ใช่ค่ะ เพราะมันจะได้ทำให้เนื้อไก่มีรสชาติอร่อยค่ะ
อ๋อให้มันเข้าเนื้อไปเลยใช่ไหมคะต้องทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะนี่ก็มีส่วนผสมของเกลือด้วยนะคะสำหรับน้ำหมักค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอืมค่ะดูนะคะเนี่ยค่ะนี่ดูค่ะ
อันนี้แบบครึ่งตัวครับ ทางกลุ่มนี้นอกจากขายไก่เป็นกิโลแล้วนะครับหมายถึงว่าไก่มีชีวิตเป็นกิโลแล้วตัวไหนที่สวยตัวไหนที่ใหญ่นะครับเขาก็จะคัดไว้ต่างหาก
ค่ะ อืม ค่ะ อา
เพื่อจำหน่ายเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับพี่ไก่
ค่ะ อ๋อ เป็นพ่อแม่พันธุ์
เราสามารถสั่งซื้อจากตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
เพราะหนึ่งไก่เขามีการป้องกันโรคที่ดีมีการเลี้ยงดูมาอย่างดีใช่ไหมครับเขาคัดเลือกไว้แล้วเพราะฉะนั้นการมาซื้อพ่อแม่พันธุ์ตรงนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับใกล้ประมาณแค่ตัวละสองร้อยบาทเอง
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
ไก่ไก่มีชีวิตนะครับไก่ที่ประมาณสักห้าเดือนหกเดือนนะครับคือมากอ่าอายุที่พร้อมที่ไก่เนี่ยจะเป็นเป็นเป็นสาวคือผสมได้เนี่ยที่ประมาณหกเดือน
ค่ะ ค่ะ อืม หก เดือน
เพราะฉะนั้นก็จะมีแม่ไก่ไว้ขายเพราะฉะนั้นอยากฝากทุกท่านว่าถ้าอยากได้ของดีมีคุณภาพเนี่ยผ่านการ
อ๋อ
ดูแลอย่างดีจากกลุ่มนะครับก็มาตรงนี้ได้นะครับหรือท่านถ้าท่านท่านต้องการที่จะได้ได้เยอะๆนะครับเราก็มีเครือข่ายตอนนี้อำเภอจตุรัสเราเนี่ย
ค่ะ อืม
มีเครือข่ายกลุ่มวิสาหกิจไก่พื้นเมืองประมาณยี่สิบวิสาหกิจชุมชนนะครับ
โอ้มากเลยนะคะ
ครับก็กระจายไปทั้งอำเภอครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็หากว่าโครงการที่เราตั้งใจว่าจะให้จตุรัสเป็นเมืองแห่งไก่พื้นเมืองนั้นตอนนี้ก็เดินทางมาได้ผมว่าสักครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ
ครึ่ง ครึ่งทางแล้วใช่ไหมคะ?
ครับครึ่งทางแล้วแต่ต่อไปนะครับถ้าพี่น้องเนี่ยถ้าอยากมาร่วมเป็นเครือข่ายอย่างที่ผมบอกการบริโภคไก่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่อยู่เฉพาะจุดนี้ผมว่าหลายคนก็อยากทานไก่
ค่ะ ไก่พื้นเมืองค่ะ
พื้นเมืองกันครับ แต่ว่าปัญหาของเราคือตลาดที่จะเราจะไปซื้อจำหน่ายเนี่ยบางทีมันก็หายากนะพี่ไก่อ่าไปซื้อตามตลาดก็บางทีก็หมดแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรามาช่วยกันเลี้ยงแต่ละชุมชนช่วยกันเลี้ยงแล้วก็ช่วยกันขายใช่ไหมครับช่วยกันกินอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อาใช่ค่ะ อืมไปเหนื่อยค่ะ
ผมก็ว่าไก่มันก็เป็นของอยู่คู่บ้านคู่เมืองเราอยู่แล้วนะครับเพราะยังมีตลอดครับ
เออ เดี๋ยว ค่ะถามอีกนิดหนึ่งค่ะสมมุติเนี่ย
อืมโอ๊ย
ไม่ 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 ไม่เฉพาะแค่กลุ่มที่อยากรู้นะคะ สมมุติว่ามาเดินทางมาสักคน สอง คนเนี่ยนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายไหมคะในการที่จะเข้ามาเรียนรู้ตรงเนี้ยค่ะ?
อ๋อขอนำเรียนนะว่าโรงเรียนเลี้ยงไก่พื้นเมืองเนี่ยคือเป็นวิทยาทานนะครับเจ้าของเขานะครับผู้ช่วยดาวเรืองจันเจริญเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็คือมีจิตอาสาอยู่แล้ว
อา
ถ้าใครมาคนสองคนขอให้แจ้งก่อนหน่อย
อา
นะครับเผื่อท่านไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะยินดีต้อนรับนะครับมาคนสองคนอยากพาลูกขอนำเรียนอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ไก่ขออนุญาตนะครับคือจริงอ่ะเราเนี่ยมีโครงการนอกจากพวกเราคือพ่อแม่จะเลี้ยงไก่แล้วนะครับ
อ้อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากสร้างยุวเกษตรกรไก่พื้นเมือง
อ๋อ
คืออยากให้เด็กนะครับเด็กที่หมายถึงว่าพอรู้จักปห้าปหกมหนึ่งมสองมสามแถวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้เขามาหัดเรียนรู้การเลี้ยงไก่แล้วแล้วก็คือให้พ่อแม่ช่วยสร้างคอกไก่ให้นะครับแล้วก็มีพ่อแม่ไปให้สัก
อืม ค่ะ อ๋อ
สักสี่ห้าแม่
ค่ะ
ให้เด็กเขาดูแลใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าดูแลการให้วัคซีนดูแลการได้ให้ทุกเช้าทุกเย็นอะไรเงี้ยเออเขาก็จะซึมซับในการสร้างอาชีพ
อื ม อา เป็นการสร้างอาชีพให้เขาเลย
เออก็ดีกว่าให้เด็กไปไปทำอย่างอื่นนะผมว่า
ค่ะ
ผมอยากทำตรงนี้มากก็เลยอยากอยากอยากเชิญชวนนะครับท่านที่มีลูกมีหลานเนี่ยอยากให้เอาลูกเอาหลานเนี่ยมาเรียนรู้ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะพวกเราเนี่ยคือส่วนมากก็มีความรับผิดชอบอยู่แล้วแต่อยากให้เด็กๆมีความรับผิดชอบด้วย
อ๋อดีมากเลยค่ะ
เขาจะมีรายได้นะครับพี่ไก่เขาเลี้ยงห้าแม่ถ้ามีรายได้เดือนละพันสองพันนะครับความรู้สึกภูมิใจของเขาก็จะมี
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่โอ้โฮดีมากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากฝากเลยนะครับใครมีลูกมีหลานที่อยากเข้ามาร่วมโครงการยุวเกษตรกรไก่พื้นเมืองของพวกเราชาวอำเภอจตุรัส
ค่ะ ค่ะ
และบ้านใหม่นาดีเนี่ย
ค่ะ
เราพร้อมนะครับถ้าท่านมารวมตัวกันได้โดยเฉพาะช่วงปิดเทอมนะครับพาเด็กมาสักสี่สาห้าคนหมู่บ้านนึงอาจจะรวมตัวกันแล้วก็มาอย่างเงี้ยครับ
อา
เราพร้อมที่จะบริการดูแลทุกอย่างฟรีหมดครับผม
อ้อค่ะ
ค่ะอ่าสำหรับโรงเรียนสอนการเลี้ยงไก่นะคะอ่าแม่หนึ่งแม่พันธุ์แม่หนึ่งของเราจะได้ถึง สิบห้าถึงสิบแปด ฟองค่ะอ่าของการแตกตัวนะคะ ของเราจะพูดถึงแม่ไก่เรามีประสิทธิภาพมาก เราก็จะแตกทุกฟองออกลูกทุกตัวค่ะ อย่างอย่างอย่างน้อยที่สุดก็คือจะเหลือหนึ่งลูกที่เป็นไข่เน่า คือถ้าไก่ไก่เขา จะออกฟอง ถึงเวลาเขาฟักเขาจะออกทุกทุกวันวันละฟองวันละฟองค่ะ จนถึงสิบแปด สิบห้าถึงสิบแปดฟอง อ่า ทีนี้เขาก็ยี่สิบเอ็ดวันเขาจะแตกออกเป็นลูกเจี๊ยบค่ะ นี่ค่ะ อ่า นี่ก็จะเป็นรังไข่ รังที่ อ่า ไข่ของไก่นะคะ นี่ ตัวนี้ก็ได้หลายฟองแล้วนะคะ
เป็นลูกติ
ยังไม่มีลูกค่ะ
อ๋อ
อีกห้องหนึ่งที่เราให้แม่พันธุ์มาไข่และฟักลูกอยู่ที่นี่นะคะ เวลาที่เราเก็บลูกลูกเจี๊ยบออกไปอนุบาลเราจะเก็บแบบนี้นะคะ ถ้ายังเปียกหรือแฉะอยู่เราจะไม่สามารถเก็บออกไปเลี้ยงได้ เพราะว่าจะอนุบาลไม่ได้ เพราะว่าเขายังอ่อนแออยู่ เขาต้องให้ขนเปียกหายเปียกแล้วก็ฟูแบบนี้เราถึงจะเก็บไปอนุบาลได้ค่ะ การรอดก็จะเยอะกว่าที่เราจะเก็บไปตอนที่เป็นเปียกๆอยู่อะค่ะ นี้คือเจ็ดวันนะคะ ที่เราแยกออกมาจากแม่พันธุ์ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะแยกไปอยู่รวมกันคือคอกใหญ่ตรงนู้นนะคะ อันนี้คือลูกไก่สามอาทิตย์อะค่ะ อ่าแล้วเราก็จะไปดูอีกคอกที่เราแยกออกจากตรงนี้คือสามอาทิตย์
ต่อก็
แล้วเราจะไปให้อยู่อีกคอกนึงค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูอีกคอกนึงค่ะ คืออีกคอกนึงที่เราออกออกมาจากคอกอนุบาลแล้วนะคะ คือเราทำวัคซีนรอบที่สองคือได้อ่าหนึ่งหยดนะคะ คือเราจะป้องกันโรคค่ะ อันนี้ก็เป็นไก่ที่ได้ อ่าหกอาทิตย์แล้วอะค่ะ
อืม
แต่เรายังไม่ปล่อยให้หากินเองตามธรรมชาตินะคะ คือเราจะให้หัวอาหารอย่างเดียวค่ะ อ่าหลังจากสองเดือนนะคะ เราก็จะปล่อยไก่ให้หากินเองตามธรรมชาติ แล้วก็จะเราจะให้อาหารคือเช้ากับเย็น นอกจากนั้นเขาก็จะเดินหากินคุ้ยเขี่ยตามธรรมชาตินะคะ พอเราเลี้ยงได้ถึงสี่เดือน น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า คือเป็นความต้องการของตลาด คือน้ำหนักจะไม่เยอะ แล้วก็จะไม่น้อยจนเกินไปค่ะ อ่า เราสามารถเอาไปแปรรูปอาหาร ในส่วนของเราก็จะมีการแปรรูปเป็นไก่อบโอ่ง ไก่หมักสมุนไพร แล้วก็ทำไก่ชำแหละเป็นไก่สดอะค่ะ
และ
ถ้า ถ้าเกินน้ำหนักเกิน หนึ่งจุดห้า ไปก็จะเป็นออกเป็นไก่เหนียวได้ค่ะ
อ๋อที่จุดเด่นของเราเนี่ยคือยังไง
อ่า จุดเด่นของโรงเรียนการเลี้ยงไก่หรือกลุ่มของเราของใหม่นาดีนะคะ คือเราจะเลี้ยงไก่ด้วย ด้วย ด้วยระบบ คือเราจะสร้าง สร้าง สร้างไก่มีระบบ หรือว่าเราจะเหมือนว่าอายุการ อายุของไก่คือเราจะสามารถเลี้ยงให้ได้มาตรฐานคือ หนึ่งจุดห้า ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด จะเป็นไก่ที่ไม่เหนียวและไก่ที่มีเนื้อรสชาติอร่อยค่ะ
โอ้
อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดู อ่า โรงเรียนของพ่อแม่พันธุ์นะคะ อ่า ตรงนี้เราก็จะเป็นเหมือนว่าโรงเรียนที่จะไม่สูงเกินไปหรือไม่ต่ำเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าต่ำเกินไปอากาศจะไม่ถ่ายเททำให้พ่อแม่พันธุ์เกิดความเครียดทำให้ อ่า ฟัก ฟักลูกหรือว่าการออกไข่ไม่สมบูรณ์เท่าที่ละ เท่าที่ควรนะคะ ท่านจะถ้าจะสูงเกินไปเวลาฝนตกหรือว่าลมแรงจะทำให้หลังคาเรา อ่า เปิดได้นะคะ เราก็จะมันจะมีความสูญเสียต่อไก่ของเรา ฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าให้มีความเหมาะสมนะคะ ไม่สูงไม่ต่ำเกินไปค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูการรังไข่ของแม่พันธุ์ของโรงเรียนของเรานะคะ
ไม่ใช่มันกินอิ่มแล้วสั้น มันกำลังมากำลังมา ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือการนำท่านมาดูโรงเรียนการเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะคะซึ่งก็น่าจะได้สาระความรู้ต่างๆให้กับท่านมากมายเลยทีเดียวค่ะท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะโทรมาประสานติดต่อกันกับที่นี่ได้เลยนะคะทุกวันนะคะตลอดเวลาเลยค่ะนะคะที่นี่เขายินดีที่จะสอนเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านที่สนใจค่ะ เรื่องของไก่ไก่ดิฉันก็ชื่อไก่วันนี้เรื่องไก่จริงๆสวัสดีค่ะ